เห็นเขาบอกว่าขนมกระดาษมีขายที่เซเว่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะคะว่าจริงหรือเปล่านี่ค่ะแชมูลให้เงินเด็กจิ๋วมาค่ะเด็กจิ๋วมีเงินแล้วค่ะแชมูลบอกว่าเขาเขียนว่าใหม่ สี่สิบห้า บาทด้วย
จริงเหรอ
เราลองไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เกิดมาป้าเคยเข้าเซเว่นยังคะ
<laughs> เคยสิคะตลกอ่ะ
รอ
แถวนี้แน่เลยเด็กจิ๋วครับเด็กจิ๋วครับไม่มีค่ะ นี่ค่ะ
ไม่เห็นมี
มีไหม อยู่แผนกไหนคะเนี่ย นี่แน่เลยนี่แน่นี่ นี่เจอแล้วเด็กจิ๋ว
อะไร
นี่เปล่าคะ อันนี้มันกระดาษ
ไม่ใช่
มันกระดาษ
เฮ้ยไม่มีหรอก ดูให้ดีนะแถวนี้น่าจะไม่มี ก็ไม่มีอยู่
น้องครับมันมีขนมกระดาษออกใหม่สี่สิบห้าบาทนะมีไหมอยู่ไหนครับ อยู่ไหนเออ อ๋อเจอแล้วค่ะไม่เจอโอเคขอบคุณมากครับ
มันไม่ได้ห้าบาทนะพี่มันสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทเออใช่ใช่ไหมเด็กจิ๋ว
เด็กแถวนี้ชอบซื้อ ซื้อกินกัน
เอออ่ะเอากี่ห่อครับ
หนูบอกแล้วว่ามีแบบนี้
เนี่ยครับสีอะไรก็เลือก
เอาสีอะไรลูก
อันนี้แอปเปิ้ลอันนี้แอปเปิ้ลส้มสตรอเบอรี่
สีเขียวอ่ะไปจ่ายตังค์
เอาไหน
เอาสีเขียวกันครับลูก ไปจ่ายตังค์เอาบัตรอยู่ไหนอ่ะ เออจ่ายเลยครับ วางไว้เลยวางไว้ เอาบัตรใส่กระเป๋าไว้ค่ะนี่ให้ปลาไว้
หน้าที่ป๋า
ไป
ไม่มีจริงๆด้วยเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้หลอกเรานี่
เออมีจริงด้วย
เขาไม่ได้หลอกเรา
เด็กจิ๋วว่าขนมกระดาษเมื่อก่อนแพงมากนะคะ
คราวนี้สี่สิบห้าบาทเองเนาะ
เหลือเชื่อค่ะ
เออเหลือเชื่อในที่สุดก็มาขายที่เซเว่นแล้ว
ไม่เห็นพิมพ์
ใช้ยี่ห้อนี้ไหม
อยู่บน
หนึ่ง สอง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวแคมูลคะ มีจริงด้วยค่ะเอาไม้แคมูลใส่ถุงมาใส่ถุงมา
ไม่ต้อง
อ่าเอาไปครับมาถือให้หนึ่งสองสาม
แต่พูดนี้จริงด้วยอ่ะ
อืม อ่ะแล้วทำไมอันนี้มันแหว่งใครกัดป่ะ
อุ้ย จริงเหรอคะ
อืม
อ๋อมันห่างกันสิ
มันเป็นตั้งแต่ที่ร้านแล้ว
ไม่รู้ว่ามีเด็กกัด
เอ้า
เพราะว่ามันเป็นรอยฟันเห็นไหม
จริงเหรอ
แล้วว่ามีเด็กงามอย่างเงี้ย มันเป็นรอยกัด
เฮ้ย จริงอ่ะ
ใครกัดพิมพ์เปล่า
ถ้าตอนที่ซื้อมาไม่ไม่เห็นเหรอลูกเห็นแต่ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็เนี่ย ไม่ได้ มันเป็นรอยกัดเข้าไปแล้ว ถุงก็ขาดนิดนึง กินไม่ได้นะแบบเนี้ย ใครไม่รู้กัด
อิว
แต่นี่มันตาคูสเลอร์นะ ไม่ใช่คานาเบอร์เอสปาเปีย แต่ว่ามันมันเป็นตัวหนูนี่เหมือนกัน แล้วว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาผลิตในไทยไหม อ๋อ แต่มันก็บอกของเยอรมัน มันเป็นคูชเลอร์นี่ เอ๊ะ นี่มันแต่ว่ามัน คือมันไม่มีคำว่าคานาเบอร์เลยอะ
แต่หนูเห็น แต่หนูเห็นแต่หนูเห็นทุกทุกทุกอันในร้านก็มีรอยเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ มันไม่มีทางจะมีรู อันนี้มันเป็นรอยฟันคนกัดแล้วขนมมีแตก
อ๋อเขาไปถึงรอยที่ถุงมั้งนี่มัน
เนี่ยมันเป็นรอยฟันกัดแล้วดูดิรอยที่ถุงมันก็เป็นรอยอย่างเงี้ย แล้วเอาออกมาแล้วจะไปคืนได้ยังไง เขาก็อยากนึกว่าลูกเรากัดก็ได้
เออใช่
อืมไม่ได้
ว่า
ถ้าจะกินก็ต้องหักกินแค่นี้พอ เนี่ยต้องดูดีๆนะคะป๊าป๊าเห็นไหม
ขอโทษค่ะไปกินชิมสิคะรสชาติเหมือนกันไหมคะ
อุ้ยกระเด็น
ให้พิสูจน์เหรอคะ ได้
เป็นไงเหมือนไหม
เหมือนอะ
หอมกลิ่นแอปเปิ้ลเหมือนกลิ่นเหมือนกันเด๊ะเลยอ่ะ
เหมือนเป๊ะเลยอะ
แต่บนชิมซิเหมือนไหม
ทำไมมันถึง
อืม
เหมือนเป๊ะ
เหมือนอืม
ไม่ได้
จืดเหมือน
อยากกินอ่ะ
ฮะ
อยากกิน
อยากกินได้เดี๋ยวต้องหักเอาแค่ครึ่งเดียวนะ เดี๋ยวคุณแม่หักครึ่งให้กินนะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งมันเลอะน้ำลายเด็กคนอื่นไม่รู้เกิดเขาเป็นหมูเป็นหวัด เป็นไงคะ อร่อยไหมใช้ได้อืม
เอามากินบ้างนะ
แม่ไม่ชอบหรอกขนมกระดาษ แล้วมันมีกี่รสอะคะที่ร้าน
ชิมไหม
ก็มีสีส้มสีอะไรนะจิ๋ว
เขา
สีชมพูใช่ไหม แต่ไม่มีสีม่วงนะ
นี่
เหรอคะ
สรุปแล้วนะคะรสชาติเหมือนกันค่ะ
หรือถ้าไม่
เมื่อก่อนห่อเท่าไหร่คุณแม่ร้อยกว่าบาทนะ
ร้อยกว่าบาท คนเขาถึงได้บอกว่าเซเว่นเอามาขาย สี่สิบห้า บาท แล้วแม่ค้าที่เขาหิ้วมา เขาคือเขาหิ้วมาเขาก็ไม่ได้ทำกำไรเยอะหรอกไอ้ร้อยกว่าบาทที่
เขาเสียค่าเครื่องบินครับ
ใช่ คราวนี้เขาก็แย่เลย